ทั้งหมดมันจะได้กี่ทองวะ เราอย่าไปลีลาไป นั่นไงเห็นไหม <laughs> ขอเดต้าตัวเดียว <laughs> เดต้าไหมโอ้ หันหลังดิหันหลังดิ โอ้ยพอไงได้เนต้ายังไม่ออกเลย โอ้ เบโกมีไม่หันหลังวะนี่โบกเลี้ยว ลูกพี่โคเปิดน่ะ เห็นไหม <laughs> อย่างงี้ทองก็เหลือดิ เอายัง นี่ก็เสียวอ่ะ <laughs> หันหลังดิ มาสมควรพอนะเนี่ย แต่มันยังไม่ใช่ตัวที่ใช่ว่ะ เดี๋ยวมันมา บอกมันเนี่ยได้เบโกมี่แล้ว ไปต่อละ ปึ๊บ อ้าวเฮีย เฮียแล้ว นิวอย่าลืมโออิชินะ เราพนันกันไว้ว่าโออิชิมัน ภายในห้าสิบตัว นี่ออกมาแล้วนะ
เธอมันขี้แงไม่ต้องมาแอคว่าด้านชาเหมือนตอนเรายังเด็กเธอแอบเอารถที่
สองตัว แจ็คมาแล้ว
ฉันยังทำเป็นไม่รู้ตอนเธอมารับที่บ้านช้า
สวัสดีไอเละ <laughs>
But I know who you are
โอเคนะ นี่เห็นไหมร้อยสิบเก้า
เหมือนเธอไม่เคยพูดเลย
คือไหมวะ รอวันประหัสปะ เดี๋ยวก็ได้ดู เนี่ย แจ็ค ดูนะ ลูกพี่โคโค้ดเนี่ย ต่อไปเนี่ย เปิดเนี่ยจะได้ละ
Just tell me girl what's the deal
เอายัง
คำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว 'Cause I know who you
ไปแล้วนะ
who you really are
ฟึบ
ฉันหวังว่าเธอ
ปึ๊บ
You know
ไม่ละหมอหมดเลยนะ <laughs> แจ็คทำไมเป็นงี้วะ เนี่ย เดี๋ยวหันหลังอะเนี่ย
ฉันติดรูปเธอเต็มห้องนอน You're fucking superstar
โอ้ย มันควรพอได้แล้ว
เดี๋ยวพนันนาเป็นแต่นาฮะ
ต้องออกแล้วนะนี่ เปิดหน้าเนี่ย ห้าสิบตัวออกสามตัว เหมือนแพ็คลุมอะ ไปดูนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเด้อ เนี่ย ตัวเนี้ยขอได้ไหม <laughs> ออกสามตัวสุดท้าย แจ็คเป็นงี้เหรอ นี่จะรอดู เนี่ย กดอันนี้ กดอันนี้ก็ได้นะนี่ ทองเหลือนะ ได้ฟันบัตเทนด้วย ไป จังหวะมันเผลอ นี่แหละ มาเลย ปึ๊บ เป็นไงล่ะ กลัวลึกแน่เลยวะ ทำไมต้องมา เสียกระตังอะไรกันเรื่องแบบนี้วะ หมอหมอ อย่าป่วนได้ไหม คือไว้เพื่อน ดูดิเพื่อน ออกแล้วสองตัว คำแบบ support <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่โรงงาน แจ็ค เดี๋ยวได้เจอเลยเดต้าเนี่ย เอิร์ธดีด้า นี่กดออกรอยทองนี่กดออกเลยนะ จัดยัง จัดยัง ไปละ พึบ มาแล้วไง เห็นไหม ใช่ปะ ใช่ไหมใช่เลยแบบนี้มันต้องใช่เลย
On the YouTube Music app, you can bump your fave songs in the background
<laughs> ตังก็เริ่ม ลดกันแล้ว เก็บไว้หันหลังแป๊บ
while you um clean up all that mess in the foreground.
เป็น ได เนต้ามาแล้วครับ
Try one month free.
เฮ้ย ทองกูเหลือนะเนี่ย กูไม่ได้เหมาเสียใจนะนี่ ปกติมันต้องเหมานะนี่ ดูไว้ เนี่ยนะลูกพี่โคของเท่ โอ้ย แบบนี้ คนรอแช่งก็เสียใจแย่สิ โคโยตี้ <laughs> แจ็ค นี่ดูทองพี่ก่อนนี่ พี่เหลือนี่ นี่ กดเล่นๆอีกก็ได้นะนี่ เอานี่ต่อเลยไหมล่ะ เนียว เอาไหมแพ็คโดกูอายเลย เฮ้ยแพ็คโดเองไม่เหมาเด้อเอิร์ธ จะเอาจริงดิมันสองร้อยตัวเลยนะ